จังหวัดนครพนมมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้ารวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด โรงเรียนนับว่ามากที่สุดในปีนี้มาฟังที่มาที่ไปและตามไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านนาเรียงทุ่งเจริญกันนะครับ ศึกษานิเทศและผู้อำนวยการเขตสนับสนุน
เริ่มจากการที่ผมได้รับโล่ครูดีไม่มีอบายมุขในรุ่นที่ สิบ เมื่อได้รับโล่แล้วก็อยากจะเอาโครงการดีๆนี้ไปสู่โรงเรียนในเขตนครพนมเขตสองนะครับได้รับความเมตตาจากท่านผอ.เขตคือท่านดร.วีรพลสารบันท่านก็สนับสนุนก็เลยทำหนังสือประชาสัมพันธ์ออกไปสู่โรงเรียนนอกจากการให้วิชาการแล้วควรที่จะให้จริยะก็คือการประพฤติซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามคำว่าโพธิสัตว์น้อยหมายความว่าช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์หมายความว่าคุณครูนั้นได้ช่วยให้ลูกได้ ห่างไกลจากคำว่าอบายมุขทั้งหลายเลยลูกๆก็จะไปชวนพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นจดหมายน้อยๆเห็นความตั้งใจของลูกก็จะสามารถไปเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้ได้นะครับปีต่อไปถ้ามีโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้ามาอีกผมจะรีบประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนที่ยังไม่ได้สมัครในรุ่นถัดไปครับ
จากครูดีไม่มีอบายมุขสู่โพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า
ครั้งแรกเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ เยาวชนจะเข้ามาเล่นกีฬาอยู่ในโรงเรียนนี้ แล้วจะมีขวดเบียร์ขวดเหล้าอยู่นะคะ ก็เลยชวนคุณครูทำเริ่มจากโครงการครูดีไม่มีอบายมุขหลังจากที่ทำไปแล้วผลประสบเป็นที่พอใจนะคะ มาปรึกษากันว่าทำยังไงโครงการนี้ถึงจะลงไปที่นักเรียนและก็ชุมชน เราน่าจะสมัครโครงการโพธิสัตว์น้อยขอคุณพ่อเลิกเหล้าให้นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะไปขอคุณพ่อเลิกเหล้าก็มีคุณพ่อบางท่านเลิกได้จริงๆ บางท่านก็ค่อยๆเลิกไปแล้วก็ลดน้อยลงเราจะสังเกตเห็นว่าในบริเวณโรงเรียนของเราไม่มีขวดเบียร์ขวดเหล้าเลยค่ะ โรงเรียนมีความสุข คุณครูมีความสุข นักเรียนมีความสุข ชุมชนก็มีความสุข ทำให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นค่ะ
ระเบิดจากภายในฆ่ายักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา
ครับเราก็มีไลน์ในในแต่ละชั้นนะครับ ก็จะให้คุณครูประจำชั้นนะครับ ส่งวิดีโอพิษภัยของสุราให้กับนักเรียน
ทำให้เป็นโรคตับแข็งค่ะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เป็นการระเบิดจากข้างในของตัวนักเรียนก่อนนะครับ นักเรียนรู้แล้วนักเรียนไม่อยากให้ผู้ปกครองสุขภาพไม่ดี จุดที่น่าสนใจของโครงการนะครับ ก็จะเป็นนักเรียนเขียนจดหมายขอให้ผู้ปกครองได้เลิกสุราแล้วก็บุหรี่นะครับ ซึ่งผู้ปกครองนะครับเกิดความซึ้งใจนะครับ งดละเลิกให้นะครับ เมล็ดผักนะครับที่ทางโครงการโพธิสัตว์น้อยนะครับได้ส่งมาให้ทางโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้มีการปลูกที่โรงเรียนนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับก็แบ่งนักเรียนกลับไปปลูกที่บ้าน
จากพระบรมราโชวาทให้ครูรักเด็กและให้เด็กรักครู
ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครูนะครับ เกิดจากคำนี้นะครับ เราก็เลยมาสานต่อโพธิสัตว์น้อยนะครับ ขอพ่อแม่เลิกเหล้าและปัจจุบันเราก็ทำ เอ็ม โอ ยู นะครับกับผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนวัดนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลหาดแพง พร้อมกับโรงพยาบาลประจำตำบลบ้านเสี่ยวสงครามนะครับ ต่อต้านอบายมุขสิ่งเสพติดการพนัน แล้วก็แอลกอฮอล์ในสถานศึกษาอย่างถาวรนะครับ และตอนนี้ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือนะครับ บางท่านก็มารับลูก ท่านก็จะไปอยู่ข้างนอกสูบบุหรี่เสร็จแล้วนะครับ ท่านถึงเข้ามาในโรงเรียน อันนี้ก็คือจุดเล็กๆนะครับที่เราทำกัน ซึ่งมีแนวโน้มว่าปีหน้าจะทำออกสู่ชุมชน
ความรักของลูกหลานเอาชนะยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมา
แต่ก่อนกินเหล้าทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าเมามา ก็มีหนังสือมามีจดหมายจากหลานนี่แหละอยากให้คุณตาเลิกเหล้าสงสารคุณตาเห็นหลานร้องไห้ ก็เลยตัดสินใจเลิกก็เลิกมาก็เกือบปีแล้วครับ
หนูหนูรักคุณตานะคะ
ตาก็รักหลานมากต่อไปนี้ตาจะเลิกดื่มเลิกกินเลิก เที่ยวแล้วนะ ตาจะ
หลังจากที่ได้รับจดหมายจากลูกนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ลูกเขียนมาให้อยากให้แม่เลิกเหล้า นะคะ เมื่อก่อนก็ ยอมรับว่ากินค่ะ <laughs> พยายามปรับตัวเลิก เพราะว่าเผื่ออนาคตข้างหน้าเขาจะได้มีข้อเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนแม่เคยกินแม่ยังเลิกได้แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่เลิกเหล้าเพื่อหนูรักแม่นะคะ
จากคุณครูเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นครูดีไม่มีอบายมุขสู่การระเบิดจากภายในตัวเด็กๆรู้โทษภัยของยักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาเกิดเป็นจดหมายสื่อรักขอให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเลิกเหล้าโดยผลที่เกิดขึ้นจากแรงสนับสนุนของผู้ใหญ่ความสุข จึงเริ่มต้นจากโรงเรียนขยายไปสู่ชุมชนได้ฉะนี้เอ่ย